แล้วว่าท่านว่า
เคลียร์หากมันเดี๋ยวนี้
ฮะ
เคลียร์หากพวกกูเอาไปแม่
ใส่ เอามากูสิไปเอากระถางอันนั้นมาใส่โอ้ย โอ้ยหนูมาแล้วโอ้ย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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายาไม่ไหวเลยนะนี่ นาผู้ใด
โย
เยอะ
แต่ชั่ว
<laughs> สวัสดีพี่น้องป้องไปกัน
โย โลก โนชอ
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุมสุขคนมองหน้ามองหน้าตอนนี้อยู่ในสวนกล้วยครับผม <laughs> กูว่ากูหลักมากูว่ากูหลักมามันยังไง <laughs> ดมกิน ดมกินดีครับนะ โอ้
มันยังไม่ทันเปิด
ย
มันยังไม่ทันเดินไปบ้านเลยนะแม่บอกว่าย่าไม่อยู่
นาน
ลงจากรถฝั่งนู้นอ่ะ ยังไม่ทันเห็นบ้านเห็นอะไรบอกย่าไม่อยู่บ้าน
เอ้ยป่านมึงมีเส้น
บอกไปดูก่อน
มึงใจมันมีเส้นแห้งนะเอายาไป
เอายาดูอ่ะ
เอายาอยู่เอาหนูถอดหนูรูดซิป
มา รองเท้านู่นน่ารองเท้าไอ้นี่แล้วแม่
เส้นแห้งนะ <laughs> แค่ว่าพ่ท่านไหนลงจากรถปัญญาพออยู่เฮียนเหรอเว้ยอ่ะ
เขาว่าปิดประตูไว้ไงเขาเลยดูออก
เอาหนู ไอใส่
เอา
ใส่รองเท้าให้เขาหน่อย
ไป
โอ้ย ใส่รองเท้าให้หน่อย
อ่ะ
ยิ่งขยะแขยงเป็น
โอ้ยเนาะ
ให้ก็ผู้ยิ่ง
มากมากดีนะ
อาจารย์น้องไง
อันนี้ใส่ข้างนึงใส่ผิดข้าง ปล่อย มีข้างกับลูกไปก่อนไป
ดูหญ้าดูหญ้าถางป่าน่น แต่ก่อนนี้มันเป็นป่าผักบุ้งพอได้เก็บขายโอ้ย ดู
อันนี้อะไรแม่ใบเตย
เลยก็ยังพูดว่าอยากทำกระทงขายไหม
ไม่ว่าอยู่ใบเตย
ทำกระทงขายได้ขายเลยนะเนี่ย
ใบเตยใช่ไหม
ใบเตยได้หมดไปกลับบ้านยุงเยอะ
ทำไม
อุตส่าห์ลอยมาแอบมา
มาแม่ถือให้มา อยู่ไปแล้ว
เอาถือไปอุตส่าห์ลอยมาแอบมาเนาะไปลูกหลายมันยุ่งหลายโอ้ย
ไม่ไป
เอาหนูมาไปยังไง
นั่นน่ะ2 3
จะดู
หนูมาไปข้ากำลังแตก โอ้ยมือนั่นอันมือไปทอดกระถินอันฝนมาตกสองมือ
ชื่ออะไรอะแม่ตัวเนี้ยน่ะ
อัน
ชื่ออะไรหันษา ปู
ฝนมาตกสองมืออันใบหัวละผ้าเหี่ยวเต็บเสบอยู่
ปู
เนี่ยเด็ดให้มันแตกเนี่ยหนูแม่จะไป
ไอ้เปีย
เอาไอ้นั่นมาเสียบกระถางตรงนั่นน่ะ
ปู
ถ้าไอ้ต้อมมัน ถ้ามันไอ้ เอาต้นอันนี้ออกก็จะ
ต้นกระท่อม
เอาอันนี้ไปวางได้ขายเลยนะเดี๋ยวแม่จะ
เขาบอกจะออกอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะทำรั้วใหม่อยู่เพราะว่ารั้วมันเอ็นแม่ข้างหลัง
ได้ขายเลยนะ
ดึงเอาผู้นั้นให้มันแตกขึ้นไหมกันจังไปดึงเอา
ปูปู
งามงามเก็บให้มันแตกกันพี่น้อง
ปูปู
เมื่อนั้นซื้อเนาะความอยากกินก็เลยซื้อเคิน2 กรัม30 บาทเนาะ
นั่นน่ะเก็บเอาได้ได้น่ะมันก็พอได้
กรัมหนึ่งกรัมหนึ่งอันเดี๋ยวไปปลูกอีกก้อนพี่น้องใส่กระถางไว้
ในกระถางน่ะเก็บโลดเก็บเอาได้โลด
เนี่ย
ปู
ปลูกใส่กระถางสิ
เนี่ยกินไม่ได้นี่กินเลย
ยอดละบาทละพี่น้องตกยอดละบาทละผักบุ้งแก้วมันกรอบ ผู้ใดเห็นเขาก็อยากซื้อเนี่ย
ไปหาย่าไปดิไปหาย่าไปเนี่ยเอ้า เดี๋ยวแม่พาไป
ผู้ใดเห็นเขาก็อยาก มันกรอบเนาะพี่น้อง
ปู
ไป 4 5 6 7
ป้าย่าเจ้านี่ไปปลูก
เดี๋ยว
จะไปไหนล่ะ โอ้ย ป้าย่าเอานี่ไปทิ้งใส่ปลูกน้ำก่อน น้องไม่อยู่
น้องไม่อยู่ครับ
น้องไม่อยู่
น้องอยู่กับย่า
เออวันนี้ย่าสีไม่สบายย่าจ๋าไม่สบายน่ะเลยไม่ได้เลี้ยงน้องไปกลับบ้านเรา
พี่มดมาอยู่นี่เดี๋ยวพี่มดก็มาพี่มดไปบ้านป้าแมว
เออเดี๋ยวพี่มดมาเร็วๆ เดี๋ยวไปหาพี่มดสิพี่มดทำกระทงขายไหมพี่มดอยู่บ้านไปดู เออไป ไป ช่วย ฮะ ได้ผักบุ้งแดงกันสีกูเบิ้งคลิปเหมือนเพิ่นว่าแก้โรคไตได้ผู้คนที่พวก
แดงน่ะมันกินมันเป็น
บำรุงสายตา พวกขันที่สองที่สามนี่ไปกินหายเลย รถมา แล่นแล้วไปก่อน สิ
มันงามมันก็งามแต่ว่าเอาแต่ไหน
ผักบุ้งขาววะ นี่แหละไปใส่บ่ได้ดอกกูน่ะนะ
จักขาวจักแดงมันกลายพันธุ์ไปเลย
เพราะว่า ไปใส่แล้วมัน ดมกินน้ำกรดรถร้านกินดีดังดีค่ะ
ผักบุ้งแดงนะมั้งแต่ผักบุ้งแดงก็ขายดีเด้อ
ขายดีเบิดละ
เป็นยอดน้อยเขามักยอดน้อยไปแกงส้มแหม
แมนกินกับตำหุ่งกับแซ่บบัตรเฮาปลูก
เขาปลูกเองมันก็สะอาดตัวล่ะ
เออ
เขาก็ต้องไปให้ไปกินฝีมือคนอื่นไหมหนูก็กินได้เนี่ยว่าถ้าหนูเก็บอยู่นี่ไป
ไว้ของเฮาเฮ็ดเฮาหูว่ามันสะอาดอยู่เนาะเอาไปถิ่มใส่กระถางไว้ก่อน เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าส้มสวนกล้วยเด้อ <laughs> สวนกล้วยหัวกับฟูอะ มาสางใบตองกล้วยออก ไปใส่บ่ได้โดนดอกรถร้านแลน้ำก้นอันนี้บ่ทันได้สางอยู่นี่ ใบตองก็งามงามพี่น้องคัน ให้หลานหน่อยเขาโรงเรียนก่อน ข่อยก็สิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ผสมผสานขายไป เก็บผักบุ้งขายแน่ห่อข้าวต้มขายแน่
ละ200-300
เออก็พอได้กินอยู่ดอก
คันสิเอาเงิน 200-300
อันลำพังผู้เฒ่าเกษียณแล้วกินเฮ็ดกินจังซี่ล่ะพี่น้องพอได้ซื้ออยากซื้อกินเนาะเฮาเฮ็ดไปขาย เฮาเฮ็ดไปขายแล้วเฮาก็เอาเงินตอนนั้นเฮาอยากหยังเฮาซื้อมากินเนาะพี่น้องเนาะแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แหน่ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ คุณ ผู้กำลังถางปลาผักบุ้งโอ้ยตะกี้เป็นปลาผักบุ้งเด้อพี่น้องนี่ เหลือแต่เตย เตยยังงามเอเล่อยู่ แค่นี้ละจ้า